สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับผมทุกวันเช่นเคยฮะ วันนี้มาอยู่กับ The Pig แล้วสกิดเข้ามาบอกว่าขอเป็นอินโนสเกะสายโทเทมต้องบอกเลยว่าโทเทมช่วงนี้ฮิตจริงๆฮะ แล้วเอามาเล่นกับหมูด้วยเซอร์งานยุ่งแน่นอน โอเคที่พกมาวันนี้ก็จะเป็น perk คำสาปล้วนๆเลยเนาะเว้นได้แค่ สองสาม วันเองฮะต้องกลับมาเล่นอีกแล้ว ถูกใจจริงๆ อันแรกก็ความตื่นเต้นในการไล่ล่าเนาะเป็นพระเอกของงานนี้เลย มันก็จะทำให้เซอร์นั้นแก้คำสาปได้ช้าลงครับโทเค็นละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เริ่มแรกเราก็จะมีห้าโทเค็นเนาะ แล้วพกตัวนี้มาด้วยคำสาปเผชิญความมืดมิด มันจะทำให้เซอร์นั้นแคะโทเทมยากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าเวลาเราทำเพื่อนเขาบาดเจ็บเนี่ย perk นี้จะทำงาน แล้วเมื่อไหร่ที่เขาอยู่นอกรัศมีความน่ากลัวของเรา เขาจะกรี๊ดทุก ยี่สิบห้า วินาทีฮะ แล้วก็เผยออร่าด้วย สอง วินาที ใครกำลังแก้คำสาปอยู่แล้วกรี๊ดเนี่ย กลายเป็นว่าต้องแก้คำสาปใหม่เลยเนาะ คำสาปต่อมาครับรอยแก้จิตรกรรม ถ้าเกิดว่าคำสาปเราถูกทำลายเนี่ย เราสามารถไปจุดไฟเพื่อให้ perk นี้ทำงานครับ จุดไฟแต่ละกองก็จะมีความสามารถต่างไปเนาะ สามารถจุดสูงสุดได้ ห้ากองเลย ไม่ว่าจะซ่อมเครื่องรักษาหรือฟื้นตัวจากการนอนหรือว่าเปิดประตูจะช้าหมดเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าจุดได้ถึง ห้ากอง เซอร์ก็จะไม่สามารถแก้คำสาปได้อีกเลยเนาะ และสุดท้ายครับคำสาปของเล่น เวลาที่เซอร์ถูกแขวนเนี่ย เซอร์คนนั้นก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวไปตลอดทั้งเกมเลย หรือจนกว่าจะไปแก้คำสาปเนาะ ต่อมาในส่วนของ add-on ครับ ตัวนี้จะทำให้เราวางกับดักไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้เซอร์นั้นใช้เวลาในการแก้กับดักเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน add-on อีกตัวก็จะทำให้ระเบิดเวลากับดักนั้นลดลงไป ยี่สิบ วินาทีเนาะ หรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือระเบิดไวขึ้นนั่นเองครับ โอเคที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหางานให้เซอร์ทำดีกว่า ไปครับ ลังกาครับ สมนาคุณจากตี้นี้เลย จัดว่าเด็ดเลยเนาะด่านนี้ เวลาเจอเซอร์เอามาทีไรเนี่ย ตาผมหลุดทุกทีฮะ เหมือนมันโดนส่องไฟฉายง่ายอ่ะ ไม่ก็โดนถอนตะขอฮะ หรืออีก step หนึ่งก็ไปจุด boon ชั้นบน ถือว่าเด็ดเลย อ้าวมีเสียงฮะ สวัสดีครับ อุดอุด โดนไปหนึ่งแผลฮะ เป็นท่านผู้พัฒนาคนแรกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โอ้ติดติดโอ้ตายแล้ว <laughs> ปล่อยไก่เลยเนาะ เอาบาลัดขึ้นหนึ่งฮะทันแน่นอน ถูกต้อง เออ ได้ไวเหมือนกันทุกคน เอาหมวกกันน็อกไป เช็คเช็คนิดนึง เช็คนิดนึง หวาดเสียว โอเค แขวนแรกท่านผู้พัฒนาครับ ลอยใครเลยทีนี้ เอาจุดก่อน ถ้าถ้าแคะก็จุดเลยฮะ ให้เขามาแคะใหม่อีก จะได้เสียเวลาเนาะ เฮ้ย อะไรอะแก้เลยเหรอ คุณอู๊ด เรียบร้อย อะไรอะอยู่ดีก็แก้เลยทุกคน เอา มีเขี้ยวเล็บก็ไม่บอก นี่เป็นสเต็ปเลยปะเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คโทเทมฮะ นี่นี่นี่เอาแคะจริงด้วย อ๋อ สปินเนาะ ไม่ทันฮะ โอ้โห โคตรเกลียดเลยสเต็ปนี้ แต่ perk เขาดีจริงฮะทุกคน แล้วมาใช้กับตัวเดินตีนี่คือแย่เลยฮะ แบบย่องๆเนาะ พอไปใกล้ก็วิ่งปื๊ดอย่างเงี้ย ทีเด็ดเลย ยังอยู่ไหมนี่ ท่านผู้พัฒนายังอยู่ไหมเอ่ย เอาอยู่ฮะ เดินออกมาชะโงกหน้าด้วย เรียบร้อยฮะ ต้องพับแล้วไม้ เอ้า ไม่เข้าไม้นี้ ถูกต้องครับ บาลัดขึ้นหนึ่ง โอ้ มันติดอะไรอ่ะ เออ มองหน้าละ บาลัดขึ้นสอง เอาคนนู้นก็มองเรา <laughs> โอ้ ติดติด ตาย สามแล้วทุกคน เออ ถ้าสามไม่ได้นี่ลบเกมทิ้งได้เลยนะทุกคน วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ขาไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย
Nope.
อีกแล้วฮะ สเต็ปนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค เฟสสองไปเลยเนาะ แล้วคือก็ยังอยู่ด้วยไงทุกคน นี่ไงหนึ่งแผล มาลองกันหน่อยดีกว่าฮะ หลายที่แล้วนะ เออ ใช้ได้เว้ย แคะ แคะหน้าดูเลย เฮ้ย เสียงดัง แวะนิดนึงครับทุกคน ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราจุดโชว์เขาเลยฮะ เขาจะได้มาแคะต่อ มันเสียเวลาครับทุกคน ทันไหมนี่ ต้องพับนะ ถูกต้องครับ โอเค อ้าว อ้าว โอ้ไปทางนู้นฮะ ตายแล้วหลงแล้วแค่นี้เรา อะไรเนี่ยเสียงดัง สปิน ถูกต้อง เอาเนี่ยแหละทุกคนจะได้ตีทีเดียว ต้องพับแล้วรอบนี้ ขอบคุณครับ วันนี้เราเป็นหมูหรือปวกเนี่ยฮะ โดนไปหลายไม้แล้ว ถือว่าวอร์มเครื่องไปก่อน อุ่นเครื่อง เมื่อกี้เหมือนมีคนกรี๊ดนะ นี่ไง ยังแคะอยู่เลย หนึ่งแผลครับ บอกแล้วทุกคนมันเสียเวลา ถ้าเขาแคะปุ๊บเราก็จุดเลยเนาะ ไอคนจุดเนี่ยจะได้กลับมาแคะทุกคน มีเสียงอะไรหึ่งหึ่ง โอ้โห เอาด่านมาจุดบูนนี่เองฮะ ทีเด็ดเลยชั้นบน จุดอีกนี่ก็เสียเวลาขึ้นไปดับอีกทุกคน อันนี้เราไม่เคยเจอกันเลยปะ อ้าวพับเลยถูกต้องฮะ สวยเอาไปหนึ่งแผล น้องเคสนี่น่าจะง่ายอยู่ฮะ ติดเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งเครื่อง ไม่เหมือนในสามตัวเมื่อกี้เนาะ นี่ไง อยู่ๆน้องก็เปลี่ยนใจ แปลว่าคนนี้คือจุดอ่อนนะ เสียงอะไร คิดไปเองเนาะ โอเค ก่อนแรกสำหรับน้องเคสครับ เอาไว้ต้องมาซ้ำน้องเคสคนแรกเนี่ยผมว่า เราต้องกำจัดจุดอ่อนฮะ นี่พวกนี้นี่ที่เด็ดนี่ จุดโลด แล้วก็มาแคะนะลูก เฮ้ย โอ้มีไม้ฮะ เซฟไปได้
How dare you!
ท่านผู้พัฒนาก็เอาเรื่องอยู่นะ ไม่หมูนะ เพราะว่าในด่านนี้มีหมูตัวเดียวฮะ คือเรา อ้าว อ้าว เอาไปหนึ่งแผลฮะ ฝืนเฉยเลย สงสัยไม่ทันสังเกตฮะ ไม่งั้นเขาสปรินไปแล้ว พับไหม ถูกต้องครับ โอ้โหไม้อีกแล้ว ยัดไปเลยเนาะ ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นปวก ติดอะไร โอ้โหเกินไป <laughs> นั่งข้างหลังเราเลยฮะ ลืมไปทุกคน เราต้องเราต้องนั่งต้นไม้ฮะ เราถึงจะโค้งได้ ถ้านั่งตรงนี้เขามองเห็นเรา ปุ๊บที่เผลอ โอเคสวยครับ มาส่องไม่ทันเนาะ โอเค แขวนแรกน้องอียูจินฮะ โอ้โหเครื่องดังเชียว นี่เราไล่ตั้งนานนะทุกคน เครื่องยังปั่นได้แค่สองเอง เสียงอะไรดังเกิน โอ้นี่นี่มีเลื่อนฮะ เราไปเอาผู้พัฒนาออกก่อนดีกว่า กันเหนียวไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวจะแย่เอาเอา โอ้ยมีกัดไม้ ใช่หรือเปล่า เมื่อกี้เดินแล้วไม่ได้ยินเสียงฮะ อ่าเรียบร้อยฮะไม้ไปแล้วเพื่อนเล่นไปแล้วพ่อ อ้าวอุ้ย มีไลท์เฉยเลยฮะ โชคดีไปเนาะ อุ้ยอย่าบังสิลูกโอ้ ยอมล้มแทนเลย แบบนี้ไม่ถูกต้อง ใส่ไว้ก่อน วัดดวงฮะ อุ๊ดอุ๊ด สวย มันต้องอย่างนี้ดิทุกคน โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ คนนี้ฟรีเนาะ ไล่ตั้งนานฮะ โอเค ทีเด็ดแน่เลยทุกคน บูนชั้นบนเนี่ย แต่ก็ถือว่าดีฮะเขาก็ต้องเสียเวลามาเสกเหมือนกัน ยิ่งเราเอาเซตนี้มาด้วยนี่บอกเลย ถ่วงทั้งเกมถ่วงทั้งเครื่องฮะ
Oh, yes, Daddy.
แล้วก็มาจุดอันนี้อีกอันนึง เขาจะได้มาแคะเนาะ นี่ขนาดเราเราไล่แต่ละตัวได้ช้ามากเลยนะ แต่ว่าเครื่องเพิ่งไปสามมาทุกคน แล้วลอยใครล่ะทีนี้ เห็นแต่ลอย ตัวไปไหน เอา พับเลยไหม ขอบคุณครับ โดดทุกไม้เลยแล้ว โดดไหม อ้าวโดดจริงอีก ไม่น่าได้ทุกคน ไกลไปเนาะมันมันพับไม้ไปแล้วอะ โอเค ที่วนดีจริงๆฮะ เออเจริญพร ยัดมันทุกไม้เลยเนาะเรา หัวจะปวดฮะ แต่มันจะหมดแมปแล้วไง จะหมดแมปแล้วนะลูก อ้าว เสียเชิง เห็นแล้วเดินตรงๆหน่อยไม่ได้เลย อ้าว หลงหลงหลง อ้าว เราก็จะเก่งเกินไปเนาะ เอาออกเลยดีกว่าฮะ ไตวนกับเขาทั้งวันแน่ เริ่มเชิงไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้โห มีไม้อีก ไม่เชิงแล้ว พับเลย ถูกต้องครับ พังให้หมด มาเดี๋ยวจะเดินรับไม้ทุกไม้เลย แต่เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ลูกพับไปหมดแล้ว สวยครับ เสาใกล้ๆพอดีเลย เสียงอะไร อ๋อ เป็นน้องเซเบิลฮะ กำลังมาแก้หัวเนาะ ไปไหนละ แต่ว่าเราสบายแล้วทุกคน ไม้เม้ยไปหมดแล้ว แต่น้องอยู่ไหนก่อน อ๋อ นู่นฮะ สบายๆทุกคน เดินตรงๆไม่ต้องอ้อม จังหวะนี้ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว มันอยู่ที่หน้าผมหมดแล้วฮะ หนึ่งแผลค่ะลูก มีใครไปช่วยไหม สวยฮะ ให้น้องไปแก้หัวต่อ เฮ้ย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  สปินอีกแล้วทุกคน ทีเด็ดจริงๆฮะ สปิน อ้าว มี family ก็ไม่บอก เดี๋ยวเปลี่ยนคนเลยฮะ อ่าติดลูกติด คนนี้คือจุดอ่อนเนาะ ไล่ง่ายที่สุดแล้ว โอเค เฟสสองไปค่ะลูก เสียงใครหายใจ อ้าว ตายจ้อย ตรงไหนก็ไม่รู้ อ้าว อยู่ตรงนู้นกันหมดเลย นึกว่ามาแก้หัวฮะ นี่นี่นี่ไง อุ้ย ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ แล้วดวงก็เข้าข้างเราด้วยไง น้องมาตรงนี้เนาะเมื่อกี้ นี่ไง มีเสียง มีเสียง อ้าว อยู่ข้างล่าง เออ จะจบก็จบดื้อๆเลยฮะ โมลิอันนี้ดีนะทุกคน ดูดิ แป๊บเดียว โมลิไวมากอ่ะ อ๋อ พ่อเอาด่านมาเนาะ ที่อยู่ของครอบครัว เกิดมาซะตรงกลางเลย เอามุมนู้นแล้วกันฮะ เผื่อเราจะได้แอบในบ้านก่อนเนาะ เฮ้ย มีเสียง มีเสียง น้องเฟิง เอ้า สองเฟิง โอ้ย เราก็เก่งเนาะ น้องดิจิตอลใส่ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ถูกต้องครับ สวยฮะ โดดเลยเนาะ ตามสเต็ป พับ ไม่พับซะด้วย เฮ้ย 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 โอ้ย สองสาวปั่นอยู่ฮะ ใส่ก่อน เอาไปหนึ่งแผลฮะ เสียงร้องแปลกๆเมื่อกี้ อีกคนนึง อีกคนนึง นี่ไง สแตนบาย แหม ได้ฟรีสองตัวเลยฮะ ปึ๊บ ไม่กลับมาเนาะ เอา เราก็เอาหน้าไปเสิร์ฟเขาเฉยเลย พลาดไปเลยฮะ ประมาทไป ได้อุ้มฟรีๆไม่เอาฮะ กลับมาไหม อุ๊ย มีเสียงคนร้อง เอาฟรีอีกแล้วหนึ่งท่าน อ่ะ เอาหมวกกันน็อกไปใส่ฮะ แขวนคนนี้ก็ได้ฮะ โอเค ถือว่าป่วนๆไปฮะทุกคน เดี๋ยวรีบไปดูน้องเฟิงเลย ไอตัวจับเวลายังไม่เดินฮะ เพราะว่าเครื่องยังไม่ติดเนาะ อันนี้น้องเพิ่งไปฮิวมา อ้าว เมื่อกี้ผมว่าเห็นคนนะ เอาละตาถั่วฮะ เอามีเสียง น้องอยู่ มีสปินก็ไม่บอก อ้าว ไม่เล่นเฉยเลย พับไหม อ้าว น้องก็ยังใจเย็นอยู่ฮะ นึกว่าจะเล่น แอล ที เอาไปหนึ่งแผลฮะ เนี่ยต้องเล่นแล้วลูก อ๋อติดติด เรียบร้อย ขอบคุณครับ ติดเฉยเลย โอเค เดี๋ยวแขวนสักทีเนาะ เดี๋ยวไปดูเครื่องแรกฮะ เครื่องที่แรงๆ ไม่แคะแล้วเนาะ มีรอยทุกคน มีรอย มีรอย ไข่แวบๆ นี่ไง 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 เป็นท่านผู้พัฒนาฮะ สวยฮะแบบนี้ เอาออกเลยทุกคน ไม่อยากเชิงแล้ว อ้าว มาเจอคนนี้เฉย เอาไปหนึ่งแผล เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นลูก เรียบร้อย ตัวจับเวลาเดิน นั่นแน่ นั่นแน่ ดูแล้วน้องน่าจะเอาเรื่องอยู่ฮะ เรียบร้อย ต้องพับแล้ว ถูกต้องครับ ไม้ข้างหน้าก็ไปแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ไปแล้วเช่นกัน น้องต้องเข้าหน้าต่าง ถูกต้องครับ บัตรลัดขึ้นหนึ่ง เออ ติดเสาตายห่า โอ้โห ดิจิตอล เออ ต้องบัตรลัดสองเลยเนาะ ไปเดินติดเสาฮะเรา โอเค แขวนสองน้องเชอริว จะติดสักทีไหมนี่เครื่องนี้เนี่ย ใครอ่ะ อ๋อ ท่านผู้พัฒนา อ๋อ รู้ด้วย จะโค้งใส่ซะหน่อยฮะ ฉีกเลย พับ ถูกต้องครับ อ้าว สบายแล้วหนึ่งแผล สวยครับ แอล ที ตึงหรือเปล่า อ้าว ไปไหนแล้วทีนี้ อ๋อ มีไม้ฮะ โดด ก็แข็งอยู่ มารัดขึ้นหนึ่งฮะ ไม่ล้มนี่แย่แล้วนะ โอเค เอาหมวกกันน็อกไป เช็คนิดนึงฮะ หวาดเสียว โอเค ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งเครื่อง อ้าว มาเจอกันได้ไงเนี่ย หลอกฮะ หลอกหลอก มาช่วยไหม เออ มันต้องมาสิ แต่เหมือนน้องน่าจะไม่รอดแล้วนะ เนี่ย เสียงนาฬิกาดังมากทุกคน ปล่อยไปเลยฮะ ให้ตัวจับเวลามันเดินไป ดูแล้วไม่น่าทัน เขาต้องไปรักษาแผลลึกด้วยเนี่ย จะมีช็อตเด็ดไหมเนาะ โอเค นี่ไงน้องอยู่นี่ไง จุดก่อนฮะ เราต้องทิ้งระยะด้วยนะ ไม่งั้นตัวจับเวลาไม่ทำงานฮะ เอาเพลงดังจนได้ จุดไป ไม่ตามแล้วก็ได้ฮะ ให้น้องไปที่ชอบที่ชอบเลย อ้าว มีเสียง โอเค เป็นน้องเฟิงดีกว่าฮะทุกคน เสียเวลาเดินเล่นตั้งนาน ตัวนี้ขอหนึ่งไม้ ขอบคุณครับ เอาออกเลย ผมจะไม่เชิง ผมจะเดินตามแบบตรงๆ อ้าว น้องไปหวันแล้วทุกคน เฮ้ย ไม้มันมาจากไหนเนี่ย นี่ก็อีกไม้ทุกคน เออ มันต้องอย่างนั้นฮะ รุ่นนี้ต้องฟันทะลุไม้ โอเค เฟสสองน้องเฟิงฮะ เครื่องเสียงดัง ใครเอ่ย ไปไหนแล้วทีนี้ ไวแท้ ตรงนี้เพื่อนเล่นหมดแล้วมั้ง เป็นน้องเฟิงเสื้อแดงฮะ ต้องโดดแล้ว เอา หลอกเราเฉยเลย สบายสบายทุกคน ไม้เมยเพื่อนเล่นเกลี้ยงแล้วแถวนี้ เรียบร้อยฮะ บัตรลัดหนึ่ง สวย ไม่เหลือหัวให้น้องแล้วต้องอุ้มเลยฮะ โอเค เดี๋ยวไปตรงตะขอน้องเฟิงเนาะ เอาประมาท โอ้โห สเต็ปนี้อีกแล้วทุกคน เหนื่อยใจจริงๆ หนึ่งแผลฮะ ตรงนี้ไม้ไปแล้วครับพ่อ น้องก็พับไปแล้ว โอ้ ไม่มีไม้ให้พ่อเล่นเลย ไป กลับไปตะขอเหมือนเดิมฮะ ประมาทเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ไงมีรอยมีรอย อ้าวหาย ตายแล้ว หายเฉยเลยฮะ ไม่ได้มาแก้เหรอ เดินมาสักไกลเชียวทุกคน เดินกลับตะขอก็จบแล้ว เอ้า อะไรอะ ฮิวแตก ใช่ไหม ไปแอบฮิวด้านใต้เฉยเลยฮะ นั่น เสร็จพอดีเลย โอเค เอาน้องคนนี้แหละ หลอก ถูกต้องฮะ โอ้ย จ่ายยากคมกิบ น้องเขาไม่ใช่สเต็ปเดิมเนาะ มี safety อีกชั้นหนึ่งฮะ แต่ไม้ก็ไปแล้วเช่นกัน ไม่ทันหรอกลูก โอเค อันนี้เฟสสองทุกตัวแล้วเนาะ ไม่สนใจฮะ เมื่อกี้มีคนร้องตรงนี้ เงียบกริบเลย อ้าว ช่วยแล้วฮะ เอาแผลลึกไป เดี๋ยวตามไปฮะ คัดคนออกบ้าง รู้สึกว่าจะนานไปแล้ว หวังว่าน้องจะไม่มีแทงหลังเนาะ ขอบคุณครับ เหมือนแขวนคนละสามเลยเนี่ย แล้วก็จะได้แต่ละตัวฮะ เดินน่องแตก โอเค เสียงอะไรอ่ะ เอาพ่อ มายังไงล่ะทีนี้ อ้าว ตรงนี้เด็ดอยู่เนาะ ทันไหมนี่ ไม่ทันฮะ อุตส่าห์บาดรัดขึ้นพอดีเลย ต่อทุกคน เอาให้สองไปเลย เอา เอาเรียบร้อยฮะ ต่างคนต่างหลง ช่วยกันขึ้นมาแล้ว เอาไปหนึ่งแผล เดี๋ยวเคลียร์คนออกก่อนฮะ เดี๋ยวนาน โอเค ไปหวันครับพ่อ น้องวิ่งมาตรงนี้ปะ เฮ้ย นู่นฮะ อย่างดีเนาะ มี มี มีโทเทมกีนะฮะ มีออร่าให้เรามอง โอเค เอ้ย นอนยังร้องเลย กระท่อมเนาะ โอเค กระท่อมทุกคน มีเสียงครับ อ้าว น้องนั่งรอเฉยเลยฮะ ยอมจำนนเนาะ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ